4 ทุ่มแล้ว ขออนุญาต unbox gift set Master Art 199 ที่มีที่โลตัส ก่อนกลับบ้านนี้ค่ะ โลตัสสาขาบ้านสวน สวัสดีค่ะ เรียนท่านผู้มีอุปการะคุณทุกท่านค่ะ วันนี้โลตัสสาขาบ้านสวนขอขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติมาใช้บริการของเราในวันนี้ ท่านสามารถเลือกชมและเลือกซื้อสินค้าคุณภาพมากมาย ในราคาประหยัดทุกวันได้ใหม่ ในวันพรุ่งนี้ตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาถึงเวลา 22 นาฬิกาของทุกวันค่ะ สำหรับวันนี้ราตรีสวัสดิ์ค่ะ เรียนท่านผู้มีอุปการะคุณทุกท่านค่ะ วันนี้โลตัสสาขาบ้านสวน ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติมาใช้บริการของเราในวันนี้ ท่านสามารถเลือกชมและเลือกซื้อสินค้าคุณภาพมากมาย ในราคาประหยัดทุกวันได้ใหม่ ในวันพรุ่งนี้ตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาถึงเวลา 22 นาฬิกาของทุกวันค่ะ สำหรับวันนี้ราตรีสวัสดิ์ค่ะ รู้สึกดีๆทุกวันที่โลตัส ขอบคุณค่ะ